ไป
อันนี้จะมาเรื่องของการเชิญชวน
อ๋อ โอเคเอามีเชิญชวนฉีดวัคซีนใช่ไหม
พี่น้องประชาชนไปฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็ม
โอเคเชิญบิดครับ
3 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของโรงพยาบาลจังหวัดพัทลุงเขาก็มีแคมเปญครับรณรงค์ให้กับพี่น้องชาวพัทลุงนะครับไป ฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดพัทลุงครับ ท่านนายแพทย์จรุง บุญการนะครับ ตอนนี้อยู่ในสายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณถนอมและคุณบินครับ ครับผม
ครับ ครับ
สถานการณ์คนติดเชื้อที่พัทลุงเป็นไงบ้างคุณหมอ
ครับถ้าดูของพัทลุงนะครับ7วันย้อนหลังนี้ค่าถ้าเป็น PCR นี้ก็อยู่ที่ประมาณ374คนนะครับ ค่าเฉลี่ย7วันย้อนหลังนะครับแต่ถ้ารวม ATK ด้วยนี้ ATK เฉลี่ย7วันย้อนหลังก็อยู่ที่ประมาณ600กว่าคนนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่ ถ้าคุณถนอมคิดถึงระฆังคว่ำนะครับตอนนี้อยู่ที่ขากำลังจะลงครับถ้าที่ดูครับก็คือเริ่มอยู่สูงสุดแล้วก็เริ่มจะลงคาดว่าอีก2สัปดาห์ก็อาจจะเข้าสู่ได้ แต่ปัญหาคือว่าสงกรานต์มาพอดีครับคุณถนอมครับครับ
ก็คือถ้าฟังคุณหมอพูดก็คือว่า RT-PCR บวก ATK ก็ประมาณ600เฉลี่ยอยู่ประมาณ 500-600 ประมาณนี้ต่อวันใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
ประเด็นก็คือว่าเราควรอันนี้ผมถามเป็นความเห็นส่วนตัวนะคุณหมอก็ได้นะครับว่า
ทีนี้
เราควรจะรายงานเฉพาะ RTK หรือ
ATK
RT-PCR หรือ ATK รวมกันทีเดียว600จังหวัดนั้น600จังหวัดนี้700จังหวัดนั้น500เราควรจะรายงานตัวเลขนี้ไหมหรือเรารายงาน RT-PCR แล้วแยก ATK ทั้งที่ความจริง
ก็คือติดเชื้อโควิดเหมือนกัน
ก็ติดเชื้อโควิดซึ่งก็ต้องรักษาหมดแล้วครับคุณหมอครับไม่งั้นคนมันก็ดูเหมือนยังจะประมาทอยู่วะแล้วพอเราดูตัวเลขเทียบกับโลกเนี่ย
ใช่ ใช่
ของเราน้อยไง
ใช่ไม่รวม
พอเราไม่รวม RT-PCR แต่พอรวมกันปั๊บวันหนึ่งวันนี้เท่าไหร่รวมเฉลี่ยแล้ว
ATK วันนี้ 40,000 กว่าครับ 47,000
40,000 กว่า เมื่อวาน 50,000 กว่าเฉลี่ยก็ประมาณสัก
ใช่
40,000 50,000 ประมาณ 50,000 ถึง 53,000 คนเพราะเราไม่รวม ATK ใช่ไหมครับคุณหมอแต่พอรวมปั๊บมันตัวเลขมันสูงพอตัวเลขมันสูงมันทำให้คนตระหนักมากขึ้นไหมหรือยังไงครับคุณหมอ
ครับคือจริงๆถ้าเป็น PCR เนี่ยหมายถึงว่ามีการยืนยันการติดเชื้อแน่นอนนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่า ATK นี่เขาใช้คำว่าโอกาสที่จะเป็นซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ถ้าเราดูก็คือเนื่องจากการติดเชื้อมันเป็นวงกว้างนะครับอัน ATK บวกก็เกือบ 100% นะครับถ้าเป็น ATK บวกแล้วนะครับจริงๆเรามอง2ยอดนี้ได้เลยครับว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของแต่ละพื้นที่นี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็ในส่วนตัวผมว่าผมเองผมจะมองรวมนะครับมองรวมว่าในภาพรวมนี่เป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าการรายงานเราก็ต้องรายงานในเชิงยืนยันก็คือเป็น
อืม
PCR และ ATK เราก็เขียนไว้ข้างล่างว่า
อืม
มี ATK ก็คือ ATK ส่วนหนึ่งก็อาจจะผลลบได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะบวกแล้วนะครับ
อืมอืม ตอนนี้ยารักษาโควิดพอไหมคุณหมอครับโรงพยาบาลที่พัทลุงเนี่ยพอไหม
ก็พอครับเพราะว่า
ฟาวิพิลาเวีย
เราก็มีเกณฑ์เหมือนที่ผมฟังที่คุณหมอพูดไปเมื่อกี้ครับว่าเคสไหนที่ควรจะได้ยาฟาวิพิราเวียเคสไหนที่ควรจะไม่ให้เนี่ยเราให้ตามเกณฑ์ครับซึ่งของเรานี่ให้อยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
60% ขึ้นไปนะครับที่ได้ฟาวิพิราเวียซึ่งถือว่าค่อนข้างจะสูงนะครับในบางพื้นที่นี่ก็จะได้ เกณฑ์ประมาณสัก 40-50% ประมาณนี้ครับครับเพราะจริงๆ
รายที่คุณหมอจ่ายยาฟาวิไปให้เนี่ยเขาต้องเป็นผู้ป่วยประเภทไหนคุณหมอย้ำตรงนี้อีกทีครับ
คนที่ได้ฟาวิพิราเวียก็คืออันที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น608นะครับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มที่มีโรคประจำตัว
ทุกรายไหมคุณหมอ 608ทุกรายไหม
608นี้ที่มี โรคประจำตัวที่เป็นเรื้อรังแล้วก็มีเรื่องของมีอาการด้วยนะครับมีอาการคืออันนี้เราให้เกือบทุกรายครับครับครับผมครับ
มีอาการ ทุกรายโอเคครับ
แล้วเคสคนนี้เราทำส่วนใหญ่ก็จะหาที่นอนให้ครับถ้าถือว่านอนโรงพยาบาลไม่ได้ก็จะนอนที่เป็น CI ครับ2ที่ นะครับส่วนในกลุ่มที่อายุที่น้อยๆหรือว่ามีความเสี่ยงน้อยเราก็ทำเป็น self OPD นะครับแล้วก็ทำเป็น home I ด้วยนะครับ2อย่าง3อย่างครับผม
ต่างจังหวัดก็คือโอเคถ้ามีบ้านอยู่608ไม่เสี่ยงมากแต่608จ่ายยาไปกินยาอยู่บ้านได้ถูกไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
กับ2 ถ้าอยู่บ้านไม่ได้ก็มี
ครับ 608 ที่สามารถอยู่บ้านได้ก็มีนะครับถ้าคุณถนอมครับเพราะว่าคุณเป็นครับเพราะว่าคนที่แข็งแรงดีอายุ60ปีอย่างเดียวเนี่ย ก็แข็งแรงดีครับอยู่บ้านก็หายได้นะครับตอนนี้ก็หายได้ไม่ต้องกังวลครับแต่ถ้าเรา
ครับ แต่มีเงินมีข้อแม้ว่าเราจ่ายยาให้เขา
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าอยู่บ้านไม่ได้ก็อยู่
ครับ
CI ซึ่งตรงระบบรับได้หมด
ใช่ ครับที่พัทลุงนี้รับได้หมดครับตอนนี้เราถือว่าเพียงพอครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมบอกว่าขาลงนะครับตอนนี้ขาลง
ไอเนี่ย อันเนี้ยข้อดีของต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ใช่แต่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยไม่เป็นอย่างที่คุณหมอว่านะ
ใช่ ไปปุ๊บเตียงเต็มคุณหมอ
เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดแต่ต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ต้องกลับมาคิดว่ายุคหนึ่งตอนที่ระบาดกันหนักเนี่ย <laughs> ส่งคนกลับบ้านนะ
ครับ
เอานี่พูดไว้ให้คิด
อ๋อผมเคยมีโครงก
ใช่
เฉย
ารรับคนพัทลุงกลับบ้านสมัยนั้นครับเคยทำครับครับ
อืม
ๆใช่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 
ครับ คุณหมอขอถามนิดนึงครับเหมือนไอยาฟาวิพิราเวียเนี่ยครับมันไม่มีขายตามร้านขายยาถูกต้องไหมครับ หรือว่า
ไม่มีครับ
มีไม่มีเนาะเพราะมีบาง
อืม
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
คนบอกว่าจะไปซื้อเองอันนี้ไม่ได้
ไม่มี
ไม่มีครับยาควบคุมตอนนี้จริงๆยารักษาเรื่องนี้เราก็มีอยู่ที่ในเขตก็ใช้ได้หลายที่โรงพยาบาลมี3ตัวนะครับมี
ครับ อืม
ฟาวิพิราเวียนะครับแล้วก็โมโนพิราเวียนะครับแล้วก็เรมเดซิเวียซึ่งเป็นยาในที่เราให้ในเคสที่กรณีมีข้อบ่งชี้นะครับ แต่พื้นๆก็
ครับ
ครับ
คือเป็นฟาวิพิราเวียกับฟ้าทลายโจรนะครับผมครับ
ครับ
เรื่องวัคซีนตกลงยังไงครับคุณหมอครับตอนนี้ที่เตรียมเชิญชวนพี่น้อง
อืม
คือวัคซีนนี้คือผมก็เป็นห่วงในเรื่องสถานการณ์เรื่องของสงกรานต์ซึ่งจริงๆเราก็ทำมา1เดือนในช่วงตั้งแต่วันที่ต้นเดือนมีนาคมจนถึงปัจจุบันนี้ก็เราก็มีการรณรงค์ทุกรูปแบบครับทั้งส่ง
ประชาชน
SMS ถึงบ้านให้มารับการฉีดวัคซีนนะครับหรือว่าเราลงพื้นที่ไปเจาะตาม ตามบ้านเลยตามรพ.ต.ต่างๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราไปฉีดในตลาดด้วยนะครับแต่เป้าหมายของผู้สูงอายุซึ่งเราห่วงมากเพราะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับคุณถนอมและคุณบินครับ
ครับ
โอกาสเป็นแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตสูง ก็ยังไม่ถึงเป้านะครับเราก็เลยเล่นว่าในกลุ่ม608เนี่ย เราอยากให้ฉีดวัคซีนได้ 70-80% ขึ้นในช่วงก่อนถึงสงกรานต์นี่นะครับผม
ครับสาเหตุของ
มีเป้าหมายตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก 30% นะครับครับผม
ครับสาเหตุผู้สูงอายุที่ไม่ไปฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเพราะว่าการเดินทางลำบากหรือว่าด้วยตัวของผู้สูงอายุเองครับที่ไม่อยากจะฉีดวัคซีนตอนนี้ที่พัทลุง
คือเท่าที่วิเคราะห์ในพื้นที่นะครับโดยจากทางท่านรพ.ต.ต่างๆนี่ก็คือส่วนหนึ่งก็คือ เขาไม่ประสงค์จะฉีดนะครับคือที่จริงการเดินทางนี้เราเดินทางถึงที่เราไม่ได้เขาเดินทางมาเองนะครับ โอกาสที่จะเปิดให้เขาเดินทางมาที่โรงพยาบาลเองนี้ ยิ่งไม่มาครับเราก็ต้องลงไปในพื้นที่แต่บางคนก็ต้องส่งทีมไปชักจูงต้องไปทำความเข้าใจเพราะตอนหลังๆข้อจะมองว่าการติดเชื้อโอไมครอนเนี่ยข่าวบอกว่ามันไม่รุนแรงนะครับ ก็เลยมองว่าไม่ฉีดก็ได้ประมาณนี้คือบางคนคิดว่า2เข็มพอแล้วทั้งที่เราบอกว่า2เข็มนี่ภูมิต้านทานหมดแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่พยายามชักจูงอยู่ครับ
สองเข็มนี่ลืมไปได้เลยตอนนี้นะตอนนี้ต้องสองเข็มใหม่ครับไม่ใช่สองเข็มเก่าสองเข็มเก่านี่คือตอนนี้มันเป็นศูนย์ไปแล้วใช่ไหมไม่มีภูมิเหลืออยู่แล้วใช่ไหมคุณหมอนะถ้าฉีดไปก่อนหน้านี้นะครับ
ลืมไปได้เลยเหรอ
คือถ้าเราดูในอัตราการเสียชีวิตในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่ดูข้อมูลของในเขต 12 หรือว่าที่ของพัทลุงด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ในคนไข้ที่ติดเชื้อและเสียชีวิตนี้พบว่าได้เข็ม1มาแล้วนี่ 43% นะครับ ได้เข็ม2มาถึง 37% แล้วส่วนที่ได้เข็ม3มาแค่ 3% ก็แสดงว่าไอ้กลุ่มที่ได้วัคซีนเข็ม1เข็ม2รวมกันนี่ได้ถึง 57% นะครับแต่ว่าก็ยัง
อาจจะต้อง ผมว่าอาจจะต้องทำวิจัยคุณหมอก็อาจจะต้องเก็บข้อมูลนะ
อืม
เข็มหนึ่งเยอะ
ครับ
เข็มสองลดเข็มสามนี่แทบจะหายไปเลยอ่ะแสดงว่าคุณโดนอะไรเข็มหนึ่งคุณเข็มหนึ่งอ่ะคุณมีผลอะไรกับเข็มหนึ่ง
อืม
และเข็มหนึ่งก็ไม่แล้วมาเข็มสองเข็มสองมันทำให้เขาหนักกว่าเข็มหนึ่งหรือเปล่าแล้วทำให้เข็มสามมันไม่ไปแล้วหรือเปล่าคุณหมอครับ
อา อืม
ครับใช่
หรือว่าคิดว่าได้สองเข็มแล้วพอแล้วอะไรเงี้ยนะจาก
สังเกต
อืม
มันน่าจะต้องมีฐานข้อมูลฐานคิดนะ
ใช่ครับ
ครับตรงนี้ผมว่าก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับเพราะว่า
ใช่
คือเข็ม3เราตั้งเป้าว่าเราก็นับจากคนที่ได้เข็ม2มาก่อนเราก็เกิน3 เดือนเราก็เชิญชวนมาฉีดเลยซึ่งเป้าหมายของจังหวัดพัทลุงเองนี่มีประมาณ
ครับ ครับ
ในกลุ่มที่เป็น608ทั้งหมดนะครับประมาณ 90,000 กว่าคน 93,000 คนนะครับ แต่ตอนนี้โดยเฉพาะผู้สูงอายุอย่างเดียวนี้ 66,000 คนนะครับ
ครับ
ผู้ป่วย7กลุ่มโรคนี้ 26,000 คนแล้วก็หญิงตั้งครรภ์นี้700กว่าคนรวมแล้ว 93,000 นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราฉีดไปแล้วได้ 30% นะครับก็หวังว่าในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยเราอยากให้ฉีดก่อนที่สงกรานต์จะมานะครับ
ทำไงคุณหมออ้าวคุณหมอช่วยบอกคนพัทลุงหน่อยนะครับก่อนสงกรานต์เนี่ยนะคือสงกรานต์จะได้ปลอดภัยนะอ้าวเชิญชวนเลยครับคุณหมอครับ
เพราะถ้าเกิดว่าสงกรานต์มา ครับ ครับครับ ครับก็ครับพี่น้องชาวพัทลุงนะครับในช่วงสงกรานต์นี้ผมมีช่องแนวทางให้อยากให้ทำสองแนวทางนะครับอันที่หนึ่งก็คือแนวทางเวลาใครจะมาเยี่ยมที่บ้านหรือว่าลูกหลานที่มาจากต่างจังหวัดนะครับที่จะเดินทางมาสู่พัทลุงมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่บ้านนะครับ ท่านก็ต้องเตรียมตัวท่านเองมาก่อนว่าท่านมีความปลอดภัยไหมที่จะไม่นำเชื้อมาสู่ คนที่บ้านนะครับ อันที่หนึ่งคือท่านฉีดวัคซีนครบ3เข็มแล้วหรือยังถ้ายังก็ฉีดให้ครบนะครับอันที่สองคือท่านแนะนำผมแนะนำว่าตรวจ ATK ก่อนมาเลยครับคุณถนอมคุณนี่ครับ ATK เดี๋ยวนี้หาง่ายนะครับเตรียม
ครับ
ATK ก่อนเลยก่อนที่จะมาเยี่ยมคุณลุงคุณตาคุณยายที่บ้านนะครับ
ฮะ
ให้ตัวเองปลอดภัยก่อนแล้วก็อย่างนี้สร้างความมั่นใจได้นะครับ ส่วนอันที่สองก็คือคนที่อยู่บ้านเองเนี่ยลูกๆหลานๆเนี่ยก็ต้องพยายามชักจูงคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่บ้านเนี่ยมารับวัคซีนเข็ม3ให้ทันนะครับเพราะยังถึงเวลาประมาณ14วันนี้ผมว่ายังทันนะครับตั้งภูมิต้านทานทันถ้าเกิดมีภูมิต้านทานแล้วคนหนึ่งเตรียมตัวมาดีตรวจ
ครับ
ATK มาแล้วคนหนึ่งฉีดวัคซีนแล้วทุกคนก็จะมาพบกันได้อย่างมีความสุขและเราก็จะไม่เจอภาวะการระบาดหรือว่าการที่ต้องติดเชื้อในผู้สูงอายุหลังสงกรานต์นะครับคุณน้องครับผมว่าแนวทางเป็นลักษณะแบบ
ครับ
อืม
นี้ครับ ก็เชิญชวนทุกท่านได้รับการฉีดวัคซีนนะครับที่
อืม
ตอนนี้ก็คือเราเปิดทั้งเชิงรุกเชิงรับนะครับเชิงรับก็คือรับที่รพต.ทุกที่สามารถติดต่อฉีดได้หมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ร่วมกับทางมหาดไทยโดยท่านนายอำเภอโดยเฉพาะท่านนายอำเภอเมืองต่างๆท่านก็ช่วยหากลุ่มเป้าหมายแล้วก็เราก็ลงพื้นที่ไปฉีดได้เลยนะครับ
อืม
ครับแล้วก็อีก
ครับผมนั่นแหละครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งเราเคยส่งข้อความถึง 40,000 ข้อความครับคุณถนอมเสนอคุณบินครับ 40,000 ข้อความเนี้ยโดยผ่านกปชนะครับส่งไปปรากฏว่ามีคนมาฉีด
ครับ
ประมาณ 10% นะครับ
อืม
10% ของข้อความที่ได้รับครับมาฉีดเข็ม3เนี่ยนะครับ ก็ถือว่ายังน้อยอยู่ครับ
วันนี้คุณหมอจะต้องหิ้วกระเป๋าเข้าไปนะถึง
ก็ทำทุกช่องทาง
บ้านถึงเรือนเลยโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงชาวบ้านอะไรเงี้ยนะครับไม่เช่นนั้นก็เรียกไม่มา
เออ ใช่ครับ อืม
เรียกไม่มาก็ต้องไปหา
ไปเอง ไปเองเลย
ส่งข้อความไปแล้วมาแค่10%
ครับ
นะอีก 90ยัง
ครับ
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
ไม่รู้ไม่เห็นอยู่นะครับก็เชิญชวนนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับขอบพระคุณคุณ
ครับ
ครับ
หมอจรุงนะครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับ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 ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณถนอมครับสวัสดีครับ